Veesa พอดีเราสนใจในด้านการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ แต่เราไม่มีความรู้ในด้านนี้เลย Veesa พอจะมีความรู้ในด้านนี้บ้างไหม
เราก็พอมีความรู้ในด้านนี้บ้าง งั้นเราไปทำความรู้จักกับการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์กันเลย
อสังหาริมทรัพย์ เป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างที่ติดอยู่กับที่ดิน ซึ่งเราจะสามารถแบ่งออกเป็นประเภทหลักๆ ได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ประเภทของอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน Land เป็นพื้นที่ดินเปล่าหรือที่ดินที่มีโครงสร้างบางอย่างอยู่ ที่อยู่อาศัย Residential Real Estate เป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ คอนโดมิเนียม หรืออพาร์ตเมนต์ พาณิชยกรรม Commercial Real Estate อาคารสำนักงาน ศูนย์การค้า โรงแรม และหอพัก อุตสาหกรรม Industrial Real Estate คือโรงงานหรือคลังสินค้า อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน Investment Property เป็นที่ดินหรืออาคารที่ซื้อเพื่อปล่อยเช่า หรือเพื่อขายทำกำไร
สอง การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์สามารถทำได้หลายวิธี เช่น การซื้อเพื่ออยู่อาศัย ซื้อบ้านหรือคอนโดสำหรับตัวเอง การปล่อยเช่า ซื้อมาปล่อยเช่าเพื่อสร้างรายได้จากค่าเช่า การซื้อขายกำไร ซื้ออสังหาริมทรัพย์ราคาต่ำ ปรับปรุง แล้วขายต่อในราคาที่สูง การลงทุนผ่าน อาร์ อี ไอ ที เอส ลงทุนในกองอสังหาที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ สาม ปัจจัยที่มีผลต่อมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ ทำเลที่ตั้ง ใกล้แหล่งงาน ศูนย์การค้า รถไฟฟ้า สภาพเศรษฐกิจ อัตราดอกเบี้ย อัตราเงินเฟ้อ นโยบายภาครัฐ สภาพแวดล้อมและกฎหมาย ข้อบังคับผังเมือง กฎหมายอสังหาริมทรัพย์ อุปสงค์และอุปทาน จำนวนผู้ซื้อและผู้ขายในตลาด
สี่ ข้อดีและความเสี่ยงของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ในส่วนของข้อดีมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มูลค่ามักเพิ่มขึ้นในระยะยาว สอง สามารถสร้างรายได้จากค่าเช่า สาม เป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ และ สี่ สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ค่ะ ในส่วนของความเสี่ยงมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องใช้เงินลงทุนสูง สอง อาจใช้เวลานานกว่าจะขายได้กำไร สาม ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา และ สี่ ผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจค่ะ